สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง วิชแคด ไดโน แล้ววันนี้เราจะมารีวิวว่า ฟุกุอิซอรัส หรือน้องฟุกุอิ กับ ไมอาซอรา ที่เขียนบนกล่องอายุเลยว่าเป็นผู้ปกป้อง ถ้าเท่าที่จำได้นะ เพราะกล่องการ์ดผมก็ทำหายไปแล้ว สองตัวนี้มันจะแตกต่างกันยังไงก็มาดูกันเลย ดูที่ ค่าพลังก่อน ค่าพลังของน้องฟุกุอิก็คือมี DP 2 พลังโจมตี 500 ป้องกัน 400 ซึ่งก็อยู่ในเกณฑ์ทั่วไปของการ์ด DP 2 รวมฝูง 1 ตัวได้ 1,000 2 ตัวได้ 1,600 ส่วน 3 ตัวก็ได้ 2,300 ก็ เป็นพลังค่ารวมฝูงทั่วๆไปของ การ์ดเผ่าสองขา DP 2 คือ ส่วนใหญ่เผ่าสองขา DP 2 จะรวมฝูงได้ประมาณ 6 ตัว เอ้ยไม่ใช่ 6 ตัว 4 ตัวดูอย่างยูท่า นี่ ก็ประมาณเท่ากัน โอเค ส่วนไมอาโซล่าเรามาดูพลังมาเลย DP อยู่ที่ 3 พลังโจมตี 600 พลังป้องกัน 700 และดูรวมฝูงได้สูงสุด 5 ตัว ก็ไมอาโซล่าเขาอยู่เป็นฝูงนะ มีไมอาโซล่ารวมฝูง 1 ตัวได้ 1,300 ค่อนข้างน้อยนะ ถ้าอย่างดูของอย่างเซโต เดี๋ยวผมไปหาเซโตแป๊บหนึ่ง นี่อย่างเซโตพลังโจมตี600เท่ากันแต่พลังป้องกันน้อยกว่า รวมฝูง 1 ตัวต้อง 1,500 ส่วน 2 ตัว 2,000 เหมือนเดิม โอเค อันนี้ก็มากกว่า 200 ก็อย่างน้อยก็มากกว่า เอาละ เรามาดูที่พลังของฟุกุอิเลย ฟุกุอิมีทั้งเอฟเฟกต์และ skill ตรงนี้มันอาจจะขาวๆหน่อย มันไม่ใช่แสงสะท้อนแต่ การนี้ถูกผ่านการใช้งานมาอย่างเยอะมากทำให้สภาพการ์ดเป็นแบบนี้ โอเค นี่ ทิ้ง action 1ใบ เผาสองขา1ใบไม่ตกเป็นเป้าหมายการโจมตีจนจบ turn เป็นการป้องกันที่ดี ส่วนความสามารถที่2จ่าย2 DP เขาเขียนว่าจ่าย DP 2จุดมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ นำการ์ดในสุสาน2ใบออกจากเกมฟื้นฟู master 200 จุด และไดโนในสนามฝั่งเราบวก Attack 200 ความสามารถคล้ายๆทีเล็กเลยที่บวก Attack 200 แต่ว่า น้องฟุกุอินี่จะต้องจ่าย2 DP ด้วยแล้วก็ นำการ์ด2ใบออกจากเกม เอาล่ะดูไมอาโซล่าทิ้ง magic 1ใบ สั่งให้ไดโน1ใบไม่ตกเป็นเป้าหมายของ skill ได้1 turn เวลาเราเจอการ์ดแบบพวก โบนิพาโซล่าอะไรพวกเนี้ยที่มันชอบไปยืนอยู่ดีเวลาแล้วก็ใช้ skill ให้ ไดโนของเราสับสนนี่ พวกนี้แหละอันตรายเลยจากนั้นก็ทิ้งไดโน1ใบสั่งให้ไดโน1ใบไม่ตกเป็นเป้าหมายการโจมตีได้1 turn ซึ่งก็เป็นความสามารถที่ดี เอาล่ะเรามาดูการใช้งานเริ่มจากไมอาโซล่า เอาล่ะสมมติว่าในสนามเรามีนี่ฝั่งเรามีไมอาโซล่ายืนอยู่ defense line จริงๆจะยืนอยู่ attack line ก็ได้ แล้วก็มีพันยูท่ากับ คาคาโรดันโต แล้วก็ในสนามฝั่งเขาก็มีคาโนทอรัส แล้วก็ทีเร็กซ์ แบบนี้คือเราสมมุติว่าเราใช้ skill เราต้องใช้ตั้งแต่ turn นี้เลย แต่มันจะมีผลทั้งหนึ่ง turn คือเราก็สามารถทิ้งไดโนไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็ไม่ได้โจมตี ไม่ใช่ไมอาโซล่า เขาก็จะเอาทีเล็กนี่ เราโจมตีใส่พังยูท่าส่วนเลคาโนได้รับพลังโจมตีเมื่อทีเล็กโจมตี ทุกคนยังจำได้อยู่ไหม พลังของทีเล็ก เมื่อการ์ดใบนี้ออกโจมตี เผ่าสองขาฝ่ายเราเพิ่ม Attack 200จนจบ turn จากคาโนพลังโจมตี 900 ก็จะเป็น 1,100 ซึ่งก็โจมตีคาคาโรดอนได้ คาคาโรดอนก็ตายพวกนี้ก็ตาย แต่ไมอาโซลาสามารถทำแบบนี้ได้คือ ใช้ความสามารถของไมอาโซลานี่ สมมติว่าทิ้งเซลโตแล้วกัน จะได้ดูมือฝั่งตรงข้ามด้วยแต่อันนี้ไม่เกี่ยว ทิ้งเซลโตใช่ไหม ทิ้งไดโน แล้วก็สั่งให้ทีเล็กโจมตีไม่ได้ พอทีเล็กโจมตีไม่ได้ คาโนก็ไม่ได้บวก200พอคาโนไม่บวก200ก็โจมตีคาคาโรดอนตรงไม่ได้ คาโนก็ต้องอาศัยการโจมตีแบบพังยูท่าแทนที่พลังน้อยมาก น้อยขนาดที่เราสามารถเอาเจ้าเซราโตไปโจมตีได้เลย คือมาโซลานี่เราควรใช้ความสามารถมันกับไดโนเสาร์ที่มันจะมีพลังแบบเมื่อออกโจมตี เมื่อโจมตีสำเร็จหรือเมื่อต่อสู้ไอประมาณเนี่ยที่มันมีผลเพิ่มพลัง เวลาโจมตีให้กับเพื่อนของมัน คือการที่โจมตีด้วย เราควรใช้ความสามารถกับการ์ดพวกนั้นเอาล่ะต่อไปเรามาดูฟุกุอิกันเลย เอาล่ะฟุกุอิจะต่างจากไมอาโซลาตรงที่มันเป็นเอฟเฟกต์เราใช้ใน turn คู่แข่งได้เลย แต่อันนี้จะมีผลจนจบ turn คือ ฟุกุอินั้น เราสามารถทิ้ง action หนึ่งใบ สั่งให้มันเปิด สั่งให้เผ่าสองขาหนึ่งใบไม่ตกเป็นเป้าหมายการโจมตี จนจบ turn ย้ำแค่เผ่าสองขา ส่วนไมอาโซลาก็คือสั่งให้ไดโนหนึ่งใบเลย นี่ คือไมอาโซลาสามารถไปเล่นกับการ์ดอื่นได้ส่วน ฟุกิก็ควรจะเล่นกับเผ่าสองขานั่นแหละ คือสมมติว่า ทีเล็กนี่อาจจะโจมตีมันก็ โจมตีเลย เพราะว่ามันมีกอโกอยู่แล้วที่พลังยังไงก็โจมตีหยงชูโนได้อยู่แล้ว สมมุติว่าเป็นแบบนี้ แล้วคราวนี้ เขาสั่ง ทีเล็กโจมตีใส่พัง ส่วนอันนี้โจมตีไอ้กอโกโจมตีใส่นี้ใช่ไหม ก่อนที่เขาจะโจมตีเราสามารถทิ้ง action หนึ่งใบนั่นก็คือ สมมติว่าผมทิ้งอันนี้แล้วกัน action นี่ ทิ้งหนึ่งใบเพื่อให้ยงโชนูไม่ตกเป็นเป้าหมายการโจมตีคือครั้งก่อนคือเราไม่ให้ทีเล็กโจมตี เราไม่อยากให้ทีเล็กเพิ่มพลังให้ แต่ครั้งนี้คือ เราไม่ได้อยากไม่ให้ทีเล็กโจมตี คือเราก็อยากนั่นแหละ แต่สิ่งที่เราต้องทำคือ ไม่อยากให้ยงโชนูถูกโจมตี แบบนี้ แล้วก็ใช้อันนี้ป้องกันยงโชนูได้เขาจะเลือกอะไรโจมตีก็ได้ ซึ่งเขาก็ต้องเลือกเป็นกอกูอยู่แล้วเนาะบอกพลังโจมตี200 พอจบ turn พันอยู่ท่าตายแล้วเอายองชวนโนมาลงฝูงกับ ฟุกุอิแล้วก็ตีเขาได้เลยแต่ ให้ทำแบบนี้ก็เสี่ยงไปใครจะไปทำนะทุกคนเขาก็เอาการ์ดยืนไว้ defense line เป็นอีกอย่างหนึ่งก็คือของฟุกุอิคือ เราสามารถเอาการ์ดของเรานี่ทั้งหมดยืนไว้ที่ defense line แล้วเอาสองขาหนึ่งไปที่ attack line ได้ แล้วก็ถ้าทำแบบนี้มันจะมีความขี้โกงที่แบบ ขี้โกงสุดๆเลยคือว่า เขาอะ จะต้องโจมตีไม่ได้เพราะมีแค่ตัวเดียวแล้วเราก็ทิ้งการ์ดอะไรของเราไม่รู้ทำให้ การ์ด ที่อยู่ attack line ไม่โดนโจมตีและ defense line ก็ ปลอดภัยสบายหายห่วง ยกเว้นแต่ว่าเขาจะเป็นพวกสายเผาปีกบางใบที่ชอบทะลุเข้ามาตี defense line ของเราอันนั้นก็ว่าไปอีกอย่าง แล้วก็เราสามารถทำ combo กับ field 2ได้ที่ว่าทิ้งการ์ดหนึ่งใบแล้วก็จาก2 DP ด้วยเอา action จากสุสานขึ้นมือ ซึ่งแบบนั้นมันโกงมันจะทำให้แบบเกมไม่จบเขาก็เลยปรับเปลี่ยน field 2ซะเลย ทำให้ต้องทิ้ง action เท่านั้นถึงเอา action ขึ้นมือได้ก็ถือเป็นการอัปเดตข่าวด้วยแล้วก็ยังสามารถใช้ลาฟาท่าแทนก็ได้คือลาฟาท่ามีความสามารถ จ่าย 4 DP นำการ์ดใบนี้จากในสุสานกลับขึ้นมือซึ่งก็ดีเหมือนกัน แต่ ถ้าเราเจอแบบนี้ผมก็ขอบอกวิธีแก้ให้ก็คือ นี่ Wind of Shape ใช่ไหมอ่านถูกหรือเปล่า ทำการสลับกันให้สมมติว่าเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็สลับขึ้นมา แต่ สมมติว่าเราใช้ความสามารถของฟูกิไปแล้วแหละ แล้วคราวนี้ฟูกิไปป้องกันอยู่ใช่ไหมแต่เขาสามารถเอาสองตัวนี้โจมตีได้ หรือไม่ถ้าเป็นแบบนี้เราก็ สามารถพัดฟุกุอิได้เลย ก่อนที่จะเข้า turn ก็ใช้อันนี้ก็พัดฟุกุอิกลับเข้ากองได้เลยจริงๆมันก็ไม่ได้ไร้เทียมทานขนาดนั้นยิ่งเจอกับเผ่าปีที่ชอบทำให้การ์ดบินขึ้นมือด้วย โอเค จะเป็นประมาณนี้ ทุกคนอยากใช้การ์ดใบไหนก็เลือกเอาเองเลย มี2ใบ คือโอ้ การ์ดตีลังกา ความสามารถที่2ของไมอาโซลาก็จะดีมากเลยเวลาเราเจอแบบพวกโบนิทาโซล่าใช่ไหมชื่ออะไร อ่ะถูกแล้ว แล้วก็สามารถแบบป้องกันการ์ดไม่ให้ตกเป็นเป้าหมายของ skill ได้ คือไม่ตกเป็นเป้าหมายนะแต่ ไม่ใช่ห้ามการ์ดใช้ skill แค่ไม่ตกเป็นเป้าหมาย คือถ้าห้ามการ์ดใช้ skill นี่มันจะดีกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ฟุกุอินี่ต้องทิ้ง action เท่านั้นนะทุกคนส่วนไมอาโซลา คือทิ้งไดโน เพื่อให้ไดโนโจมตีไม่ได้ มันแบบเอาศพไดโนเสาร์ไปขวางกั้นอันนั้นอ่ะโอ้เพื่อนนี้มันดูโหดร้ายไหมแล้วก็ทิ้ง magic ก็เวลาใช้ magic ก็ต้องใช้ความสามารถ magic อยู่แล้วพอทิ้ง magic ก็เหมือนแบบ ใช้พลังเวทต้านพลังเวทของไดโนเสาร์แบบนี้ก็ มันก็ดูแบบแปลกๆดีเนาะส่วน skill ที่2ของฟุกุอิก็เอาไว้สำหรับ buff พลังทั้งสนามของเราเลยไม่จำกัดว่าเป็นเผ่าสองขา คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละ แต่ยังไม่จบคลิป คือ ไมอาซอรากับฟุกุอินี่ทั้งสองใบนี้เป็นไดโนเสาร์เผ่าสองขาสายป้องกัน ผมจะเล่าเกี่ยวกับเผ่าสองขาก่อน เผ่าสองขาเนี่ยก็จะมีเป็นเผ่าที่สามารถเลือกเล่นได้หลายสายที่สุดแล้วแหละ คืออย่างแรกเลยที่รู้จักกันดีนั่นก็คือ นี่ พวกไทแรนโนซอร์สองขาใส่สายโจมตี ต่อมา พวกแรปเตอร์สองขาสายหมู่ สายม้าหมู่นั่นแหละ เอ้ย ต้องเรียกว่าสายไดโนเสาร์หมู่สิ ต่อมาก็คือพวกเผ่าสองขาสายป้องกัน หลักๆก็จะมีแค่นี้ คือก็จะมีไม่ใช่มีแค่นี้ มีเยอะอยู่ แต่อันนี้คือหลักๆ ก็จะมีพวกแบบอะเบลิโซลัสเผ่าสองขาสายแท้งพลังเยอะ หรือว่าไดโนเสาร์อย่างพวกสไปโนซอร์ ก็มีให้เลือกประมาณ 5 แบบนี่แหละ 5-6 แบบ เอ้า สวัสดีครับพี่แคท เอ้า พอดีมีแมวมา พวกสไปโนซอร์จะเน้นเรื่องแบบ ถ้าเกิดว่าคุณมี defense น้อยก็ คือก็ไม่ถึงกับเตรียมตัวแพ้หรอก เพราะว่า ก็ควรมี defense เยอะๆ ถ้าจะสู้กับพวกสไปโนซอร์ เพราะอย่างบาเอ็นเจาะพลังป้องกัน หรือสไปโนซอรัสการที่พลังป้องกันน้อยกว่ามันก็ นั่นแหละ โดนลด attack 500 ใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วก็ อย่างเทริโนซอรัส สายดวลเดี่ยวก็มี เอ้า แมวมากัน โอ้โหมีแค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยลาก่อนสวัสดีครับ